คุณสำหรับการกดไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีคนดูด้วยนะคะ เข้าแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอหน้าเออไม่คิดจะเปลี่ยน โอ้เปื้อนเกินไป
First blood.
เอ้า บ้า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  คนกดอะไรวะเยอะแยะไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย อ่ะอะไรอย่างวะ เออขอบคุณสำหรับการกดไลค์ค่ะ ไปดูเขาขอโทษเขามองไม่เห็นนะเขาขอโทษ สวัสดีคนดูด้วยนะคะเข้าแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้นะหัวแตก เวอร์แล้วเวอร์แล้วสวัสดีคนดูด้วยนะคะคอมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุบก่อนได้เปล่า เอ้า
Double kill.
เออสวัสดีคนดูด้วยนะคะคอมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจ็บตา ใช้ปืนนี้อีกแล้วเหรอ เราเจอหน้าเธอ เพราะเวลาเธอมองมาฉัน จึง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  เอ้ามาแล้วก็ไปเอียงวะ เอ้าทำไมปืนมันยิงรวมไม่ได้ก่อน ไปทุกคนอีกแล้วเหรอ
First blood.
เป็นแบบนี้ไม่ได้ปะ ยิงสิยิงใหม่สิ ได้ด้วยได้ไหมครับได้ค่ะ ถ้าเวลาฉันมองมาฉันก็มองไป อุ้ย ไอเจอเป็นควีนคนเดียวของฉันและฉัน แต่เธอเป็นแฟนประจำ เปิดเพลงฟังกันเถอะ อ้าวเวลาจะมองมา ก็มอง จ้องตา ไอเจอเป็นควีนคนเดียวของฉันและฉันก็คือ
First blood.
ว้าว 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 สวัสดีคนดูด้วยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อุ้ยมันตายหมดแล้วมันแต่ยืนโม เพื่อนตายหมดแล้ว เอ้าเขาวิ่งไม่ออก อย่างวะ เอาโนหมดแล้ว วิ่งไม่ออกอะเจ็บใจเกิน
Double kill.
เจ็บตา สวัสดีคนดูด้วยนะคะคอมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกคนว่าจะทำ นี่เพื่อนตึงจัด เพื่อนตึงเกิน เพื่อนสายตึงเราอะสายกาก โอ้เกิน ถ้าสมมติว่าเขาแต่งตัวไก่แล้วเขาแอคท่าปักธงมานี่คือแบบ จบเลยนะจบเหตุเลยนะ เอ้า เอ้ยมายืนคอมทำไมเรา สวัสดีคนดูด้วยนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ อุ้ยทุกคนก็จะตาย เอ้ยตายจืดขอร้องล่ะอย่าตาย อันนี้ลงมาแล้วบนเขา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 เออเจริญ ขอยาหน่อยได้เปล่า โย โอ้ยขอร้องละขอร้องละอย่าตายขอร้องละขอร้องละมียาเป่า มียาเป่า ไม่มีอะไรเลย มีแต่ปืนกากๆอ่ะ คนดูเข้ามาแล้วเม้นเล่นได้นะครับ อ้าวเขาเสียปืน บอกเลขห้องเลยนะครับได้ค่ะ สวัสดีคนดูด้วยนะคะคอมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะฝากเพจองุ่นโนหนึ่งด้วยนะครับ เก่งจัดเลยเมื่อกี้ ตึงไม่ไหวเลยตึงไม่ไหวเลย ตุ้ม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  อยากได้ เอ็ม ห้าร้อยอ่ะ แต่เงินไม่พอ อยาก เอ็ม อยากเอ้ยอยาก เอ็ม อยากเอา เอ็ม ห้าร้อยลากหัวอะไรงี้แบบ อยากเอา เอ็ม ลากหัว มามามา มากล้ายิงเหรอกล้ายิงเพื่อนเราเหรอ เอ้ยตาย ชนะแล้วเหรอ ตึงเกิน ตึงเกินตัวตึงตัวตึง อืม อ้าวคนดูหายไปในพริบตา ให้ตายเถอะเขาที่อะไรเนี่ย โอ้แพ้สองแล้วเหรอ สวัสดีคนดูด้วยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ บอกเลยเขาเลยนะครับ อะไร